เอ้า สวัสดีครับสวัสดีครับ พอกันเช่นเคยครับ มาลัดงัวกลับโอ้ไปเลยไปแล้วครับว่าสิทาย แบกงัวหน่อยกลับใส่รถซาเล้งบ่ทันครับนะ ไปแล้ว เนี่ยมาดักอยู่ด้านหน้าครับ ไปแล้วลูกไปแล้วไป มือเลย เฮ้ย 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 นี่แม่เพิ่นขาวๆครับ ส่วนลูกไปแล้ว เฮ้ย ไม่น้อมครับนะ ไม่ก้อนตัวหนึ่ง ไม่ก้อนกับไม่ย่อยไปแล้วทีมหนึ่งครับนะ ครึ่งครึ่งไป ไม่น้อมครับซุ่มนี่ น้อมผมหมีแน่เปเล่แน่ครับนะ นี่ผมหมีครับ นี่ บ่แน่ใจ มันกระดิ่งแดงๆนี่บ่แน่ใจ ควายทำไมปีงควายทำไมแหล่ครับนี่ ไอ้นี่ เปเล่ครับนะ ลงกับพ่อพันธุ์ ตอนนี้ขึ้นไปหมดแล้วครับนะ พอลิดกับไปแล้วไปไป เฮ้ย มาเร็ว เฮ้ยมือเร็ว มามา ไปเร็ว แม่น้อมออกหน้าครับไป เฮ้ย เอา ไปไป เฮ้ย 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 สุดเก่าครับนะทีมเก่าไม่น้อม เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เอารถ จักรยานมาครับนะ ยันจนหลาเข้ามา มอไซค์เอาไปเก็บก่อนครับช่วงนี้ เอามาลัดคือสิยากอยู่ครับนะ มามาเร็ว ผมมีครับ ทีมทีมไปเมื่อเกือบหมดแล้ว เหลือแต่ซุ่มนี่แหละซุ่มดำๆ มามา ใช่ครับนี่พอมีอีกทีมหนึ่งครับ มือ เฮ้ย ลูกกลับแล้วยังไม่ยอมกลับอยู่ไปเลย เฮ้ย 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 ไปเลยอุ้ยผมมีสา สุดใหญ่ไปแล้วครับเฮ้ย ฆ่ากันไปมั่วครับ เฮ้ย ไปไป เฮ้ย อืม หนึ่ง เฮ้ย เฮ้ย หนึ่งเป่าเขากะส่งตัวครับนะ เฮ้ย พ่อพันธุ์เนี่ย พ่อพันธุ์กับ บอได้เรื่องครับ ไปไป เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย กว้ามครับ กล่อมพ่อว่อนครับ ต่อมาพอมีอีกพอมีหลายซ้ำครับ นี่ก็พ่อพันธุ์ครับนี่ สามตัวนี่ พอมีลูกห้องไปเมื่อกี้ครับไปแล้ว เฮ้ย มาใส่ มาใส่ไปอีกนะ มาใส่แล้วก็ ใช่ก็เป็น เอาของ พ่อว่อนน้ำกลแล้วก็ของ พ่อเตี้ยครับ แล้วก็ทีมควายครับเนาะ ควายแม่ปิง นี่แหละเอาแม่อ้อยก็มาพร้อมกันไปไป เฮ้ย เฮ้ย
ตอนบนนั่นตอนพากันคิดนี่มื้ออื่นสิไปเบิ่งบ่ ปลาดุกปลาคอเอาละเนาะ
ควายมีคนไล่หลายแล้วงัวมันมีคนไล่ไป
แก่ควายแล้วมื้อนี้เนาะ
เออเฮ้ยไป มื้อนี้บ่มีหมู่เลยนี่ไป เฮ้ย เฮ้ย มา เฮ้ย เตี้ยไปไป อู้นไกลๆก็พอหำครับส้นกันพอดีครับขึ้นมาพอกันพอดี จังหวะใดครับเพราะซ้ายนี่ยาวครับนะ เฮ้ย ควายไปควายทำไมอ้อยมั้งครับรู้สึกว่า เฮ้ย เวลาหาโมงแล้วครับนะ แต่ตะวันยังสูงอยู่ครับนะตะวันยังจ้าอยู่ แดด แต่ว่าเวลาค่ำแล้ว เช้าเร็วครับนะ หกเจ็ดโมงก็ยังมืดอยู่ครับนะหกโมงกว่าเจ็ดโมงก็ยังถือว่ามืดอยู่มันทันสว่างครับนะแต่ว่ามันก็ ก็จะค่ำก็จะมืดลงก็ ช้าครับนะเวลาหน้า หนาวครับออกจะปีใหม่ครับช่วงหนาวหนาวแล้วก็สิ ถือว่าหนาวร้อนก็บ่แม่นครับนะ ฝนก็บ่มีแล้วเขาหน้าหนาวแล้วครับหนาวเต็มตัวเอ้ย เขาไม่ดอนครับนะ ลูกเขาง่องครับนะลูกที่ส้นกับแม่เอ้ย แม่คนนี้ ส้นกับบุญโฮมไม่ดี เฮ้ย มาเจ้าของง่วงมาแล้วครับนะ มาเจ้าหนึ่งแล้ว มีกว่ามาแล้วเอ้ย
รถตั้งทางอันบ่อันบ่ไหวเผาไรยังบ่เผาไรเขาตั้งรถตั้งอันนี้ไว้หยัง
เนี่ย ผู้ใด
นั่นเมื่อถ้าพ่อใหญ่รอดนั่นแหมเพิ่นยังไปยืนเบิ่งงัวกินหญ้าอยู่
ตั้งรถกระสิเป็นหยังไรพาไปได้แม่นบ่
โอ้งานงานวุ่นงานงานศพนั่น เออก็เผาไรไปเมื่อแล้วเนาะ
เพื่อนยายกุหลาบ
งานเนาะ นั่นเขาปะอารมณ์บอกเขาบอกอารมณ์อารมณ์น่ะ มันนี่เขาก็สิก้างโตได้เถ่า เออ
เอาไปหยังเราก็ตก
ไล่ไปไปมันก็ก็จังสิได้
สวดนี่เนาะ
อืมเขาจังเสียโตมากลางแมันบ่ เพิ่นคือบ่เผาไร นั่นล่ะมันคือขี่รถมาคืนยังมาขี่มาลัดงัวเขา แห้งหอด
เฮ้ยเฮ้ย
รถไฟน้ำใหม่ก็ว่า
เฮ้ย เฮ้ย
แล้วว่าหมูเขาล้านแล้วว่าเราลงเฟยมัน
เฮ้ย
เขาบ่มีปองไปเขาลงเฟยแล้วเถอะ นี่ไปแล่นพอกันเนาะงัวเฮาบ่ได้ควายเฮาบ่ได้ลง
เฮ้ย ลูกมึงอยู่เฮือนไป ไปแม่ เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ครับ เฮ้ย เอาสามมัน ลูกใส่ซาเล้งกลับไปแล้วครับเฮ้ย เฮ้ยมาขวางหมู่บ้านเฮ้ยเฮ้ย โอ้ครับ ไปจุดเกิดเหตุอยู่ด้านหน้ามันครับนะ ไปเคลียร์ก่อนครับจุดเกิดเหตุ ขวางถนนอยู่บนครับจุดเกิดเหตุเท่า เฮ้ยเฮ้ย เอาไปแล้วครับอันนี้เฮ้ย สามโอ้พร้อมบุญ สิบสามอยู่นี่ เอานอนเสือไอ้บ้าน เฮ้ย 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 ไปดิมา เฮ้ย มันไม่นอนเป็นสัตว์หายแต่หมู่บ้านเฮ้ย ไปดิมา เฮ้ย สองตัวครับเฮ้ย เฮ้ย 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 ไปดิ เฮ้ย เฮ้ย เอา เอาเร็ว เอา เฮ้ย เฮ้ย ไปดิ เฮ้ย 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 เฮ้ย
มันเป็นหยังล่ะมันนอนหรือมันเขาตั้มมัน
มันนอนซื่อๆนี่ละเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ไป
เฮ้ย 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 ไม่เสียก็ว่าที่ถือมาเองวะ เฮ้ย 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 ไปยังไงนั่น โอ้ยยังวัวยังควายบ่ เฮ้ย เฮ้ย หนึ่งไปทำไม เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 ไปดู เฮ้ย ไปเลยมา เฮ้ย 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 มันจะมีแมงหลายแมงจะได้เจาะ เฮ้ยไปก่อนกับปูตัวจะไปขัวเขียนหน่อยบ่
เสียไม่นานกับผู้คำปั้น
เฮ้ย ไล่หมูหนึงกับย่างหมูหนึงบ่เยอะดิ มันเป็นแม่เซิง ขึ้นมาขวางอีกแล้ว โอ้ย นายดิ เฮ้ย เอา
พวกนึงอันต้นนึงอยู่หัวแถวต้น
เฮ้ย เอาครับนี่นะครับวันนี้วุ่นวายครับก็สิบ่แล้วหรอกครับเนาะสิได้ไล่เป็นเรื่องเป็นราวแล้วครับนะ มาถ่ายคลิปวันนี้บ่ได้ไปไสดอกครับนะ โอเคครับ อ่ะ พบกันครับนี่ครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับนะขอบคุณครับผมสวัสดีครับ